สวัสดีครับ ผมจะพาท่านไปติดตามดูสถานการณ์น้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ ช่วงนี้ทุกอย่างดูจะเริ่มลงตัว เมื่อไม่มีพายุ น้ำไหลเข้าก็ลดลงครับ เขื่อนเองก็ปรับลดการปล่อยน้ำ และจะเข้าสู่การเก็บน้ำไว้ในอ่างแล้วครับ ขณะเดียวกันบริเวณท้ายลำน้ำพองวันนี้ โดยภาพรวมน้ำลดลง เส้นทางเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านตำบล เริ่มใช้เส้นทางได้แล้ว และใกล้เข้าสู่ภาวะปกติครับ ก่อนอื่นผมจะพาไปดูต้นน้ำลำน้ำพองที่บ้านผานกเขาตำบลผานกเขาอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ ซึ่งเมื่อวานผมได้แวะถ่ายวิดีโอมาประกอบ บริเวณนี้มีน้ำน้อยครับ น้ำไหลอย่างช้าๆอย่างที่เห็นนี่แหละครับ เมื่อต้นน้ำไม่มีฝนตกและตกหนัก ปริมาณน้ำที่ไหลลงไปท้ายน้ำย่อมมีน้อยตามไปด้วยครับ มาเริ่มที่สถานการณ์น้ำเขื่อนอุบลรัตน์วันนี้อาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ตั้งแต่เวลา สองโมงเช้าเรื่อยมาครับ ระดับน้ำในเขื่อนแตะที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร จากระดับเก็บกักสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางครับ ปริมาณน้ำในอ่างล่าสุดอยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบสาม ล้านหนึ่งแสนลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เก้าสิบห้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างปกติ เมื่อวานมีน้ำไหลเข้า ยี่สิบหกล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นลูกบาศก์เมตร และเมื่อวานเขื่อนก็ระบายน้ำออก สิบเจ็ดล้านหกแสนสองหมื่นลูกบาศก์เมตรครับ วันนี้ก็เช่นกันมีแผนระบายน้ำไม่เกิน สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเป็นการบริหารจัดการน้ำตามสถานการณ์น้ำเหนือเขื่อนและท้ายเขื่อน เขื่อนอุบลรัตน์ยังสามารถรับน้ำได้อีก เก้าสิบแปด ล้านสองแสนลูกบาศก์เมตร เรามาดูในพื้นที่บริเวณท้ายเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ โดยเฉพาะเขตอำเภอน้ำพอง วันนี้ที่บริเวณสะพานห้วยปลาหลาย ตำบลท่ากระเสริม อำเภอน้ำพอง น้ำลดลงไปมากครับ ลดลงไปเกือบเกือบยี่สิบเซนติเมตร ที่ห้วยอีตือบ้านบึงเป่ง ตำบลท่ากระเสริม ที่อยู่ใกล้กัน เขตติดต่อกันกับบ้านโคกท่า ตำบลหนองตูม อำเภอเมืองขอนแก่น น้ำลดลง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร ส่วนเส้นทางเชื่อมระหว่างบ้านบึงเป่ง ตำบลท่ากระเสริม อำเภอน้ำพองกับบ้านโนนเชือก ตำบลบ้านขาม น้ำลดลงประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ส่วนที่ห้วยดีเก้า ตำบลท่ากระเสริม น้ำก็ลดลงไปมากครับ น้ำบริเวณนี้ไหลลงลำน้ำพองได้อย่างสะดวก และเส้นทางเชื่อมระหว่างบ้านโนนเชือก ตำบลบ้านขามกับบ้านโนนหนองลาดตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพอง น้ำลดลงประมาณ
จอด
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนติเมตร
บ่ได้กล้าไปก็ ไปได้เนาะ
เส้นทางเข้าบ้านหนองลาดสามารถเข้าไปได้ประมาณ
ไปบ่ได้ก็จอด
สอง กิโลเมตรครับ เหลือจุดที่ต่ำสุดก่อนถึงหมู่บ้านที่ยังมีน้ำไหลข้ามระยะทางประมาณ ร้อย เมตร และคงจะลดลงในเร็วๆนี้ครับ หลังจากนี้ไปเมื่อเข้าสู่ภาวะปกติ คงต้องมีการสำรวจความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง พื้นที่ไร่นา พื้นที่ทำการเกษตรอื่นๆ เพื่อที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ จะเข้าไปเยียวยาและให้การช่วยเหลือกันต่อไปครับ